สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะพูดถึง หัวข้อ หรือคำว่า อภัย แล้วเราจะได้ดีแล้วก็มีความสุขนะคะ เรื่องของการให้อภัย เป็นสิ่งที่ดี พี่ต้นไม้เชื่อแน่นอนว่าทุกๆคนก็ให้อภัย แต่การให้อภัยของคุณหรือของเรา พี่ต้นไม้จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ การให้อภัยสมมติว่ามีคนมาว่าอะไรพี่ต้นไม้นินทาพูดเสียหายหรือว่าพูดไม่ดี หรือแบบเอ่อทำให้เราเสียหายทำให้เราเสียชื่อเสียงแบบนี้คือเอ่อทำแล้วเราก็ให้อภัยเขาหรือบางคน เราด่าเขา เราก็ไปให้เราก็ไปขอโทษเขาเราเราก็เขาก็ให้อภัยเราก็คือหายกันไปแต่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าให้อภัยแล้ว จากปากภายนอกเนี่ย อืมเหมือนกับสมมติว่าคนว่าให้พี่ต้นไม้เนี่ย เออร้องเพลงไม่เพราะ พูดจาไม่เพราะ อืมนิสัยไม่ดี อืมทั้งต่อหน้าและก็ลับหลัง พี่ต้นไม้ก็จะให้อภัยทุกคน การให้อภัยของพี่ต้นไม้ พี่ต้นไม้ให้อภัยจริงๆ การให้อภัยไม่ใช่ให้อภัยแต่ปากนะคะ เราต้องให้อภัยจากหัวใจเราจริงๆ เราลบออกให้หมดเลยนะ ลบออกให้หมด อืมเราถึงจะไม่มีอะไรต่อกันอีก ทุกๆการให้อภัยเนี่ยมันก็ต้องเอ่อให้อภัยด้วยหัวใจจริงๆ อืมแล้วก็เจอกันก็ทักทายกันธรรมดาก็ไม่ต้องคิดถึงสิ่งนั้น พี่ต้นไม้ทำได้นะ แต่ก่อนพี่ต้นไม้ก็เคยโกรธเคยเกลียดคนอื่นแล้วก็คือแบบความที่เราไม่รู้จักแก่นแท้ ความจริง การให้อภัยจริงๆแล้ว เราต้องให้อภัยจากหัวใจหรือข้างในเราจริงๆ เราต้องลบออกเลยนะ เออ เราต้องลบออกให้ได้ เราเคยสังเกตไหมคะว่าหลายๆคนนะทำไมต้องจำเรื่องร้ายๆในอดีต เออ เรื่องร้ายๆในอดีตแล้วก็ ปากบอกก็ว่า ให้อภัยแล้ว แต่เวลาเจอเขานี่ก็ไม่อยากคุยกับเขา เนี่ยแสดงว่าเรา ให้อภัยไม่จริง ถ้าเราให้อภัยจริงๆเราจะลืมสิ่งนั้นไปเลย ยกตัวอย่างเช่น เราเคยสังเกตไหม คนที่เขาแต่งงานกันไปเนี่ย เขาเลิกกันไปคนต่างชาตินี่นะ อืม ไม่ว่าเขาจะเลิกกันด้วยเหตุใดก็ตาม การที่แฟนไปมีแฟนใหม่หรือการที่ อะไรก็ตาม ก็ผิดใจกันก็เลิกกันไปคนต่างประเทศนี่พี่จะไม่เห็น เขาให้อภัยเขาก็ยังคบกันเป็นเพื่อนนะนี่ก็คือการ ให้อภัยจากหัวใจจริงของเรา อืม แต่คนส่วนใหญ่ บนโลกใบนี้ เวลาเกลียดกันนี่ก็ ชอบเอากันไปนินทาต่อแล้วก็ไปโพสต์ด่ากันบน เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก เอ่อแล้วก็โพสต์ด่ากันบนโลกโซเชียลโพสต์ด่ากันโพสต์ด่ากันในชุมชนเยอะแยะมากมายนั่นก็คือการให้อภัยของคุณไม่จริง อืมปากคุณก็บอกว่าคุณให้อภัยแต่จริงๆแล้ว มันไม่ออกจากใจของคุณ แล้วคุณจะทำอย่างไรการให้อภัยของคุณมันถึงจะ เป็นการให้อภัยจริงๆอืม เราต้องแก้การให้อภัยที่ภายในใจของเราภายในจิตใจของเราเราต้องล้างมันให้ออกเราต้องให้อภัยจริงๆแล้วเราจะล้างออกได้อย่างไรการล้างทุกสิ่งทุกอย่างการที่เราไม่อยากจดจำเรื่องร้ายๆเนี่ย อืมจริงๆจริงๆแล้วมันลึกแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบเราต้อง เอ่อ ค่อยๆทำอืมแล้วเราเราเคยสังเกตไหมทำไม เรานึกถึงอดีตที่มันเลวร้ายทำไมมันจำในสิ่งสมองเราทำไมเราจดจำมันได้ดีจัง อืมเรื่องร้ายๆเรื่องที่มัน เป็นแผลในใจเรา ทำไมเราลบไม่ออก อืม มันฝังอยู่ในหัวใจของเราตลอดเลย อืมแล้วเวลาบางคนไปนึกถึงเรื่องเก่าๆก็ น้ำตาคลอน้ำตาไหลนะคะ เราต้อง แก้ ด้วยการ ให้อภัย ออกมาจากใจจริงของเรา ให้อภัยแล้วเราก็จะมีความสุขแล้วเราก็จะเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ สรุปแล้วการให้อภัยคือการคือ การให้อภัยคือ พลังอันยิ่งใหญ่ของผู้มีปัญญาพี่ต้นไม้ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ